สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดไก่ใส่พริกขี้หนูแห้งใส่ใบยี่หร่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม พริกขี้หนูแห้งวันนี้เราใช้ ยี่สิบ เม็ดนะคะ กระเทียมก็ประมาณ ห้าถึงสิบ กลีบ แล้วก็นำมาโขลกรวมกันค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทราย ใบยี่หร่า วันนี้เนื้อไก่เราใช้น่องไก่ติดสะโพกนะคะ สองชิ้นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการผัดกันเลยนะคะ เราใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ประมาณ สองช้อนค่ะ ปกติเราผัดไก่เราจะใช้ใบกะเพรากันนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนมาใช้ใบยี่หร่าแทนใบยี่หร่าเนี่ยก็มีสรรพคุณนะคะ ก็ช่วยให้ขับเหงื่อนะคะ เหงื่อที่เป็นของเสียในร่างกาย น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่พริกขี้หนูแห้งกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ พริกขี้หนูแห้งนะคะ จะค่อนข้างออกรสเผ็ดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มหรือลดจำนวนพริกลงได้นะคะ เราผัดให้หอมเลยนะคะ อาจจะมีกลิ่นฉุนเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้พริกของเราก็หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดให้ไก่สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เนื้อไก่สุกก่อน เพื่อนๆเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงค่ะ วันนี้เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ น้ำจะไม่เยอะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำเยอะสามารถเติมน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ให้ไก่สุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ผ่านไปสามนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ไก่เราก็สุกแล้วนะคะ เนื้อไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ สองช้อนค่ะ ซอสปรุงรส สองช้อนค่ะ น้ำปลา น้ำปลาเราใส่สองช้อนก่อนนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเราใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ ผัดไก่พริกขี้หนูแห้งของเราเนี่ยรสชาติก็จะต้องออกจัดจ้านนะคะ มีรสชาติเผ็ดเค็มหวาน เพื่อนๆชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ตอนนี้ไก่เราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบยี่หร่าลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ใบยี่หร่าเราก็ส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ผัดพริกขี้หนูแห้งใส่ใบยี่หร่าก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรานะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ